เข้าสู่ระเบียบวาระถัดไปเลยนะครับกระทู้ถามทั่วไปครับ 1.2 1.2.1 นะครับกระทู้ถามเรื่องวิกฤตเด็ก เกิดต่ำนะครับและนโยบายของรัฐบาลที่เอื้อต่อการมีลูกของท่านสส.ศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธศิลปอาชานะครับเป็นผู้มาตอบกระทู้ถามแทนซึ่งท่านได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับก็เชิญทางผู้ตั้งกระทู้ถามได้ถามได้เลยครับเชิญนะ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมาตั้งกระทู้ถามจริงๆตั้งใจจะถามท่านนายกนะคะเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแค่เฉพาะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่เป็นปัญหาที่หลายๆกระทรวงเนี่ยนะคะต้องทำงานร่วมกันนะคะร่วมมือกันกำหนดเป็น วิกฤตนะคะของประเทศที่ต้องทำงานร่วมกันในหลายๆกระทรวงนะคะวิกฤตเด็กเกิดต่ำดิฉันเนี่ยพูดในสภามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ครั้งนะคะทั้งในการอภิปรายนโยบาย ครั้งแรกในสมัยท่านนายกเศรษฐาดิฉันก็ชี้ให้เห็นปัญหานี้แล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเด็กเกิดต่ำประมาณ 500,000 คนค่ะ ต่อมาอภิปรายนโยบายอีกครั้งในสมัยของท่านนายกแพทองธารซึ่งก็เป็นคุณแม่เหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ ก็ได้ชี้ให้เห็นปัญหาเรื่องวิกฤตเด็กเกิดต่ำอีกครั้งถึงเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะท่านประธาน จากตอนนั้นเด็กเกิดต่ำ 500,000 ปัจจุบันขอสไลด์ด้วยนะคะ <coughs> ปัจจุบันวิกฤตเด็กเกิดต่ำเนี่ยต่ำกว่าเดิมอีกค่ะไม่ใช่แค่ 500,000 แล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่ 461,421 คนเท่านั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ แต่ดิฉันยังไม่เห็นว่าจะมีการวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะวิกฤตเด็กเกิดต่ำตอนนี้นะคะเด็กเกิดปีที่แล้ว 2567 นะคะ 461,421 คนในขณะที่จำนวนการตายนะคะอยู่ที่ 571,646 คน สิ่งที่ประเทศไทยกำลังเผชิญตอนนี้นะคะวิกฤตเด็กเกิดน้อยคนไทยมีลูกน้อยลงนะคะ ในปีที่ล่าสุดที่ลดน้อยไปจากเดิมนะคะจาก 500,000 เป็น 400,000 กว่าๆซึ่งในอนาคตก็มีงานวิจัยว่าอาจจะลดลงกว่านี้หากเรายังไม่ทำอะไรนะคะ และผลสำรวจความคิดเห็นจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพลเนี่ยได้บอกอีกว่า44%นะคะของสิ่งที่ทำให้คนไทยหรือว่าประชาชนไม่อยากมีลูกเนี่ยมาจากสาเหตุของเรื่องค่าใช้จ่ายและภาระในการเลี้ยงลูก รวมถึงสภาวะสังคมแล้วก็การเมืองที่ทำให้คนไม่ได้อยากมีลูกด้วย แม้ว่าปัญหาเด็กเกิดต่ำจะเป็นแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะหลายหลายประเทศก็เผชิญวิกฤตนี้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นทางเกาหลีใต้นะคะก็ได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ในเรื่องของการเพิ่มเงินอุดหนุนประชาชนนะคะจาก 7-8,000 เป็น 20,000 บาทต่อเดือนทางสิงคโปร์นะคะในปีที่ผ่านมานี้ก็มีการเพิ่มเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กเป็น 30% รวมถึงมีการจัดการเรื่อง Baby Bonus Support ให้คนอยากมีลูกมากขึ้นนะคะ ซึ่งในการอภิปรายงบประมาณเมื่อปี 2567 ดิฉันก็ได้อภิปรายในประเด็นนี้นะคะสไลด์ด้วยค่ะ และได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะผ่าน Baby Birth Journey เป็นการแก้ไขวิกฤตเด็กเกิดต่ำเอาไว้ 4 ข้อ ตอนอภิปรายครั้งแรกกำหนด 4 ข้อนะคะ เรื่องหนึ่งเรื่องของสิทธิลาคลอดที่ต้องเป็น 180 วันทั้งพ่อและแม่ด้วยนะคะเพื่อให้ได้ค่าจ้างเต็มเวลาด้วย 2 เป็นเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 0-6 ปีและทั่วหน้า 3 คือเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะที่จะมีมาตรฐานมีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาการเปิดปิด 4 รัฐบาลจะต้องสนับสนุนนะคะสร้าง ecosystem ที่ทำให้คนอยากมีลูกมากขึ้นมาตรการการลดหย่อนภาษีต่างๆห้องให้นมและเปลี่ยนห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมสาธารณะค่ะ แน่นอนค่ะว่าในหลายประเทศมีการพยายามนะคะจัดสรรนโยบายต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยอยากมีลูกมากขึ้นแต่อัตราการเกิดก็ยังต่ำอยู่ แต่อย่างน้อยกับท่านประธานในขณะที่อัตราการเกิดต่ำถ้าเรามีนโยบายที่ support อย่างเป็นระบบจัดสรรงบประมาณอย่างมีคุณภาพเนี่ยเด็กที่เกิดน้อยอยู่แล้วก็จะเป็นเด็กที่เกิดอย่างมีคุณภาพเช่นเดียวกัน ปัญหาเด็กเกิดต่ำกระทบกับประเทศของเราอย่างไร ไม่ได้เป็นปัญหาของแค่ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งค่ะถ้าเด็กเกิดต่ำมากขึ้นก็จะเป็นปัญหาในระยะยาวหมายความว่าอัตรากำลังของชนชั้นแรงงานหรือว่าคนทำงานที่ต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยในขณะที่ในช่วงวัยนี้ที่เติบโตไปเป็นเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องมีภาระทางภาษีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะแต่เข้าใจว่าในทางการเมืองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความสนใจเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แก้แล้วต้องใช้เห็นผลในระยะยาวแต่หลายประเทศก็บอกว่าการจัดสรรงบประมาณนะคะ เกี่ยวกับเด็กเด็กนะคะจะช่วยแก้ไขปัญหาในปลายเหตุได้อีกหลายอย่างค่ะ ดิฉันก็ มีข้อเสนอบันได6ขั้นขอสไลด์ด้วยนะคะหลังจากนั้นดิฉันก็พยายามพูดถึงข้อเสนอเนี้ยในหลายๆการอภิปรายไม่ว่าจะญัตติใดๆก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องเด็กดิฉันก็พยายามบอกรัฐบาลว่าช่วยเอานโยบาย6ขั้นนี้ไปใช้เถอะ ดิฉันไม่ต้องการเคลมเป็นผลงานตัวเองก็ได้นะคะนโยบาย6ขั้นมีอะไรบ้างคะ1เรื่องของวันลาเลี้ยงลูกนะคะ180วันเงินอุดหนุนแล้วก็ห้องปั๊มนมในที่ทำงานการแก้ไขการ ร่างพรบให้นมต่างๆนะคะแล้วก็บันไดขั้นที่2เกี่ยวกับเรื่องนะคะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและกล่องรับขวัญนะคะเงินอุดหนุนทั่วหน้าแล้วเรื่องของกล่องรับขวัญคือว่าพอเกิดแล้วก็มี baby box ด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยใช้งบประมาณไม่เยอะค่ะเพราะว่าเด็กเกิดต่ำอยู่แล้วจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆที่เราจะอุดหนุนสนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับเด็กเพราะว่าเด็กเกิดต่ำอยู่แล้วใช้งบประมาณไม่เยอะค่ะบันไดขั้นที่3ค่ะเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนพ่อแม่นะคะเด็กที่เกิดมาต้องมีคุณภาพด้วยหรือในช่วงที่เด็กเกิดต่ำเนี่ยถ้าเกิดต่ำแล้วก็อย่างน้อยๆก็ให้มีคุณภาพด้วยนะคะโดยการมีโรงเรียนพ่อแม่หรือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตของมารดาค่ะสำคัญเช่นเดียวกันเพราะส่งผลต่อเด็กโดยตรงนะคะงบคัดกรองเด็กต่างๆงบสุขภาพจิตมารดาเด็กต่างๆซึ่งจริงๆอันนี้เป็นกระทรวงสาธารณสุขดูแลนะคะ ศูนย์เด็กเล็กใกล้บ้านค่ะงบอุดหนุนศูนย์เด็กเอกชนนะคะหรือเด็กที่ทำงานต่างๆอันนี้ก็เป็นกระทรวงพม.นะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะหรือกระทรวงศึกษาธิการก็ตาม บันไดข้อที่5ค่ะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอันนี้เป็นกระทรวงการศึกษาดูแลนะคะหรือว่ากระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการเด็กท้องถิ่นด้วยก็ได้หลักสูตรที่ดีโรงเรียนที่ปลอดภัยการที่ไม่มีความรุนแรงอำนาจนิยมในโรงเรียนและบันไดขั้นที่6เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุค่ะอันนี้อาจจะดูเหมือนเอ๊ะมันจะเกี่ยวได้ยังไงแต่ความเป็นจริงเนี่ยการที่เราสนับสนุนผู้สูงอายุหรือคนหรือผู้พิการหรือผู้ดูแลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจที่จะมีลูกง่ายขึ้นเพราะว่าปัจจุบันที่เราไปสำรวจกันมาคนที่ไม่อยากมีลูกเพราะต้องดูแลคนข้างหลังอีกเยอะต้องพะวงหลังจะไปข้างหน้าก็เลยไม่ได้เพราะฉะนั้นการจัดสวัสดิการที่ครบถ้วนเป็น value chain ก็ครบถ้วนทั้ง ต้นจนปลายจะทำให้เราสามารถ จัดการเรื่องนี้ได้นะคะก็อยากถามถึงรัฐบาลแล้วกันค่ะข้อแรกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยมีความเห็นต่อข้อเสนอของดิฉันอย่างไรและปัจจุบันเนี่ยมีการนำข้อเสนอดังกล่าวไปปฏิบัติแล้วหรือไม่ขอทราบรายละเอียดค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับขออนุญาตตอบคำถามกระทู้ของท่านสมาชิกศศินันท์ธรรมนิฐินันท์นะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับจากพรรคประชาชนกรณีเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลที่เอื้อต่อการมีลูกนะครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับท่านสมาชิกมีการทำ research แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่ดีหลายอย่างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลจะไม่มีนะครับแล้วก็มีบางประเด็นที่บันได6ขั้นเมื่อสักครู่ที่ทางรัฐบาลเห็นพ้องและมีบางประเด็นที่เราเห็นต่าง ขออนุญาตว่าปัจจุบันครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เชิญทุกกระทรวงมาทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับ ทุกกระทรวงคือ 20 กระทรวงในประเทศไทยเลยเป็นผู้บริหารระดับกระทรวงมาไม่ใช่เป็นระดับผอ.แต่เป็น Key Decision Maker ของแต่ละกระทรวงมานอกจากนั้นเรายังเชิญ องค์กรนานาชาติระหว่างประเทศนะครับอีก 8 องค์กรมีทั้ง UNDP UNFPA UN Women UNICEF นะครับ UN Habitat รวมถึง UNV นะครับเกี่ยวกับ Volunteer ของ UN รวมถึง World Bank นะครับแล้วก็ WHO นะครับ World Health Organization ทั้งหมดเหล่านี้เรามาทำเวิร์กช็อปกัน แล้วเราตกผลึกกันออกมาครับเป็นนโยบายของรัฐบาลเราเรียกว่านโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากร นโยบายนี้ได้รับผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อตอนเดือนเมษายน 2567 และตอนช่วงปลายเดือนเมษายน ปีที่แล้วนะครับผมเองได้นำนโยบายนี้ไปนำเสนอต่อที่ประชุมของสหประชาชาตินะครับเป็นกรรมาธิการว่าด้วยประชากรและการพัฒนาเมื่อตอนปลายเดือนเมษายนปีที่แล้วรายละเอียดของนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรครับท่านประธานครับ 5x5 คืออะไรคือนโยบายที่มีด้วยกัน5ยุทธศาสตร์และแต่ละยุทธศาสตร์นั้นจะมี5มาตรการด้วยกันบางประเด็นจะสอดคล้องกับ6บันได6ขั้นที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่ายุทธศาสตร์แรกเราพูดกันถึงการสร้างศักยภาพให้กับคนวัยทำงานเอื้อให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับมีงานการที่สามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวรวมไปถึงการมีที่พักอาศัยที่เพียงพอนะครับหนึ่งในนโยบายสำคัญนั้นวันนี้นะครับรัฐบาลได้มีนโยบายบ้านเพื่อคนไทยออกมานี่ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่จะสนับสนุนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับคนในวัยทำงานทำให้เขานั้นจะมีครอบครัวได้อย่างมั่นคงและที่สำคัญเตรียมตัวเข้าสู่วัยของสังคมสูงอายุด้วยของคนวัยทำงาน ยุทธศาสตร์ที่2ครับท่านประธานครับเป็นยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กจะคล้ายคลึงกับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวเมื่อสักครู่คือว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันเด็กเราจะมีน้อยลงนะครับประมาณ 400,000 กว่าคนเท่านั้นที่เพิ่งเกิดมาเมื่อปี 2567 นะครับเราต้องทำให้เขามีคุณภาพมากขึ้นมีคุณภาพทั้งกายพัฒนาทั้งกายและด้านจิตใจนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะครอบคลุมหลายกระทรวงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงคมนาคมนะครับถึงเป็นเหตุให้นโยบายที่ผมพูดถึงนี้มาจากทั้ง 20 กระทรวงและหน่วยงานนานาชาติด้วยนะครับ ยุทธศาสตร์ที่3เราพูดถึงเรื่องคนทำงานแล้วเราพูดถึงเรื่องเด็กเล็กแล้วยุทธศาสตร์ที่3เราพูดถึงเรื่องคนผู้สูงอายุซึ่งจะคล้ายๆกันอีกเช่นกันครับเพราะว่าการที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุทำให้พวกเขาเหล่านั้นมี active aging หรือว่ายังกระฉับกระเฉงอยู่ในวัยเกษียณเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับเป็นกำลังในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยสังคมไทยเดินไปข้างหน้าและที่สำคัญคนสูงอายุในวันนี้ไม่ใช่สถานะเดียวกันกับเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วคนอายุ 60-70 ปีในวันนี้ครับท่านประธานมีกำลังทั้งกำลังกายกำลังสมองต่างจากเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วดังนั้นผู้สูงอายุเหล่านี้จะสามารถมาเป็นกำลังได้อีกแนวทางหนึ่งนะครับยุทธศาสตร์ที่4ครับท่านประธานครับเราพูดถึงการเสริมพลังให้กับคนพิการ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ท่านสมาชิกได้กล่าวสักครู่นะครับในการนี้ทางกระทรวงพม.เราได้ลงนามใน MOU กับกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวครับในการใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้กับทุกๆสถาบันการศึกษาระดับสูงทั่วประเทศนะครับแล้วก็รีครูทคนพิการเข้ามาแห่งละประมาณ 50-60 คนและประสานงานกับภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละมหาวิทยาลัยในการที่จะหางานให้กับคนพิการต่างๆโครงการนี้เราได้ทดลองทำ Pilot Project มาเมื่อตอนปี 2567 ครับท่านประธานครับแล้วก็เราใช้กับ 6 มหาวิทยาลัยนะครับภาคเหนือกลางอีสานใต้มีทั้งมช.มข.นะครับลาดกระบังนะครับมีบางมดนะครับมีทั้งสวนดุสิตที่สุพรรณแล้วก็มอ.ที่สงขลาเราทดลองรีครูทคนพิการมา300 คนครับทั่วประเทศแล้วท้ายที่สุดประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เราได้ทดลองนั้นมีงานทำดังนั้นปีนี้เราถึงได้ขยายผลนะครับเซ็นสัญญาลงนามใน MOU กับอว.แล้วก็กระทรวงการศึกษาธิการนะครับเพื่อที่ให้คนพิการนั้นได้มีเรียกว่ามีกำลังที่จะสามารถ support ตัวเองได้ในสังคมและยุทธศาสตร์สุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการสร้างระบบนิเวศนะครับที่จะทำให้คนทุกวัยคนทุก gen นั้นสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วก็สามารถทำให้รู้สึกอยู่ปลอดภัยเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้กับคนแต่ละรุ่นนั้นอยู่ด้วยกันทำให้คนรุ่นใหม่นั้นสามารถมีความหวังครับในการที่จะมีครอบครัวแล้วก็สามารถ support ลูกที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตได้นะครับดังนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้แน่นอนอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวครับไม่ใช่ของพม.อย่างเดียวแต่วันนี้ต้องเรียนว่ารัฐบาลมีนโยบายนี้ออกมาแล้วทุกกระทรวงครับกำลังเร่งดำเนินการไม่ว่าจะเป็นระบบการขนส่งสาธารณะเพื่อที่จะเอื้อให้คนทำงานนั้นเดินทางได้สะดวกมากขึ้นนะครับในอีกหลายๆส่วนนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ดังนั้นนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรนะครับก็เป็นคำตอบที่ทางรัฐบาลนั้นมีในการที่จะแก้ปัญหานะครับวิกฤตของเด็กเกิดไม่ใช่เพียงแค่เด็กเกิดใหม่น้อยครับแต่เป็นปัญหาวิกฤตโครงสร้างประชากรเพราะว่าการที่มีเด็กเกิดใหม่น้อยมีผู้สูงอายุเยอะและในอนาคตอันใกล้ที่เราจะมีแรงงานน้อยลงนั้นภาพรวมนี้เราเรียกว่าเป็น population crisis หรือเป็นวิกฤตโครงสร้างประชากรซึ่งวันนี้ยังต้องเรียนว่ายังไม่มีประเทศไหนในโลกที่ประสบความสำเร็จในการที่จะเพิ่มจำนวนประชากรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เงินอย่างเดียวผมเชื่อว่าท่านสมาชิกจากการที่ทำข้อมูลมาเยอะจะทราบดีนะครับว่าแม้แต่สิงคโปร์ให้กันขนาดนี้ประชากรของสิงคโปร์เด็กเกิดใหม่ก็ยังไม่เพิ่มขึ้นดังนั้นวันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่านโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรจะสามารถตอบคำถามแล้วก็ทำให้ประชากรเด็กเกิดใหม่ในประเทศไทยได้มีเพิ่มมากขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับ
คุณท่านมนตรีครับเชิญท่านศศินันท์ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านวราวุธค่ะคุณท่านประธานค่ะดิฉันก็ติดตามท่านอยู่นะคะใน TikTok ค่ะก็นโยบาย 5x5 เองที่ท่านได้มีการนำเสนอนะคะอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะก็ดิฉันขอถามเป็นคำถามที่2ค่ะท่านประธานอันนี้ก็คือเมื่อกี้ได้ฟังแล้วว่ามียุทธศาสตร์อย่างไรรัฐบาลมีความคิดในการจะแก้ไขอย่างไรค่ะดิฉันขอถามต่อไปในเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณและกันค่ะท่านเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่ว่าจะมีการจัดการงบประมาณอย่างไรคำของงบประมาณในปีต่อไปปี69เนี่ยจะไปในทิศทางนี้หรือไม่นะคะอยากถามว่าทางรัฐบาลนะคะในงบประมาณปี 2569 ค่ะรัฐบาลมีแนวทางในการปรับเพิ่มงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตเด็กเกิดน้อยเนี่ยค่ะอย่างไรถ้าท่านอยากให้ท่านอธิบายเป็นรายละเอียดจะได้ใช้ในการติดตามต่อในการอภิปรายงบประมาณค่ะท่านขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านมนตรีครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ขอบคุณท่านสสนะครับท่านได้ถามประธานที่ได้ตรงประเด็นแล้วก็ท้ายที่สุดทาง คณะรัฐมนตรีก็คงต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพมนะครับคงต้องขอยืมพลังของท่านสสเวลาอยู่ในคณะกรรมาธิการงบประมาณปี 2569 นะครับเพราะว่าในปี 69 ครับท่านประธานครับทางกระทรวงพมเราตั้งงบประมาณ ในการที่จะอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตั้งแต่0ถึง6ปีนะครับจากเมื่อก่อนเราให้กันเป็นแบบ selective คือว่ายังไม่ได้ให้ครอบคลุมนะครับจากประมาณเกือบ4ล้านนะครับ3ล้าน8แสนคนนั้นเราให้งบประมาณนะครับอยู่ดูแลประมาณ2ล้าน2แสนคนหรือประมาณ 55-60% แต่ในปี 2569 ครับเราได้เพิ่มนะครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั้นเนี่ยจากจำนวน 55% นั้นเป็นถ้วนหน้าคือจะอยู่ที่ประมาณ3,210,000 กว่าคนครับท่านประธานครับงบประมาณที่เราเสนอไปก็คืออยู่ที่ 23,171 ล้านบาทเศษนะครับท่านประธานนอกจากนั้นนะครับยังมีงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัยแล้วก็ยกระดับการพัฒนาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเพราะว่าวันนี้ครับท่านประธานครับศูนย์พัฒนาเด็กหรือว่าศูนย์ดูแลเด็กเล็กในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่จะรับเด็กตั้งแต่อายุ3ขวบขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่าปัจจุบันภายใต้กฎหมายที่ทางกระทรวงแรงงานดำเนินการหรือและเป็นไปตามกติกาของ ILO นะครับเราสามารถให้คุณแม่ลาคลอดได้อยู่ที่98 วันซึ่งคำถามอยู่ที่ว่าพอพ้น 98 วันไปแล้ววันที่ 99 นะครับเราจะเอาลูกไปไว้ที่ไหนที่ผ่านมาบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จะส่งลูกกลับไปให้กับปู่ย่าตายายซึ่งบางครั้งก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนในต่างจังหวัดวิธีที่จะเลี้ยงดูเด็กเล็กเพื่อให้อยู่เงียบก็จะโยนแท็บเล็ตให้หรือบางครั้งก็จะโยนสมาร์ทโฟนให้ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาหนักกว่าเดิมดังนั้นแนวทางของกระทรวงพม.คือเราอยากจะลดเพดานอายุของสถานดูแลเด็กปฐมวัยจาก3ขวบลงมาให้อยู่ที่ประมาณ3เดือนเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับและเรากำลังขอทดลองเป็น Pilot Project ในการของงบประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบ40 ล้านครับในการที่จะพัฒนาศูนย์ เรียกว่าศูนย์พัฒนาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงพม.เพราะว่า ดูแลเด็ก3ขวบกับดูแลเด็ก3เดือนผมเชื่อว่าท่านสมาชิกทราบดีนะครับว่าต่างกันหนังคนละเรื่องเลยนะครับคอก็ยังไม่แข็งและต้องมีการเลี้ยงดูอย่างประคบประหงมพอสมควรนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังมีการ ตั้งงบประมาณนะครับในหลักเกณฑ์เด็กที่ตอนแรกเนี่ยมีเด็กที่อยู่ในครัวเรือนยากจนแต่ตอนนี้เราก็ให้เป็นถ้วนหน้าไปแล้วนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าอยู่ที่ 23,000 กว่าล้านนะครับในส่วนของกระทรวงอื่นๆนะครับอยากจะสอบถามเหมือนกันแต่เผอิญว่าตอนนี้ข้อมูลยังมาไม่ถึงได้แต่ในส่วนของกระทรวงพม.ดังนั้นถ้าหากว่าในปีงบประมาณ 2569 การตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณครับเราอยากจะเสนอแนวทางว่านอกจากให้เด็กแรกเกิดตั้งแต่0ถึง6ปีแล้วเราอยากจะถอยหลังครับไปตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์คุณแม่ตั้งแต่อายุ4เดือนมาจนถึงแรกเกิดจนถึง6ปีงบประมาณน่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบหมื่นล้านคงต้องขออนุญาตฝากท่านประธานไปยังท่านสมาชิกครับว่าได้ช่วยกันสนับสนุนงบประมาณปี69ครับกับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านศศินันท์
มีเวลาเหลืออีกนิดนึงค่ะท่านประธานขอเวลาอีกนิดนึงค่ะทีนี้นอกจากเรื่องงบประมาณค่ะก็ ขอบคุณท่านวราวุฒิที่ตอบมาค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องติดตามต่อในงบประมาณปี 69 ต่อไปแล้วก็เห็นด้วยกับการเพิ่มงบประมาณในแต่ละส่วนที่ท่านพูดมานะคะทีนี้ขอสุดท้ายคำถามสุดท้ายกับท่านประธานเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่อาจจะช่วยในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยมีบุตรมากขึ้นหรือว่าเพิ่มคุณภาพในการมีลูกค่ะว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไรคำถามสุดท้ายค่ะท่านประธาน
ขอบคุณมากครับท่านสมาชิกจริงๆกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยมันไม่เหมือนกระทู้ถามสดนะครับมันถามได้แค่2ครั้งนะครับแต่ไม่เป็นไรอนุโลมให้นะครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานครับต้องชมท่านสมาชิกนะครับท่านถามนโยบายถามเงินถามกฎหมาย3เรื่องเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้ในส่วนของกฎหมายครับท่านประธานครับเรามีอยู่3ฉบับที่เรากำลังเร่งแก้อยู่นะครับกฎหมายฉบับแรกเป็นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์รายละเอียดของกฎหมายนี้นะครับทางกระทรวงพม.เราทำร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่ง เป็นการปรับปรุงเพื่อที่จะเอื้อให้กับบุคคลทุกๆคนครับสามารถได้รับการคุ้มครองแล้วก็สามารถมีลูกมีบุตรนะครับโดยการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็น IF นะครับหรือไปทำกิฟต์อะไรต่างๆเพราะว่าวันนี้เองนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะครับกลุ่ม LGBTQIA+ นะครับเพราะว่าวันนี้ท่านสามารถจดทะเบียนได้แล้วจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านสภาผู้แทนไปต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับและจากกฎหมายฉบับนั้นเองนะครับเป็นเหตุที่วันนี้เรากำลังจะต้องแก้ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับจากเป็นคำว่าสามีภริยานะครับหรือว่าสามีหรือภรรยานั้นให้เปลี่ยนเป็นคำว่าคู่สมรสเพื่อที่จะเอื้อให้กับคนทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะมีบุตรได้นะครับตามกฎหมายฉบับดังกล่าวนี่เป็นกฎหมายฉบับแรกที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพม.เรากำลังเร่งแก้อยู่นะครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้ได้ผ่าน การรับฟังความคิดเห็นการทำประชาพิจารณ์แล้วนะครับคาดว่าในครึ่งหลังของปี 2568 นะครับปีนี้จะสามารถดำเนินการแล้วก็ประกาศในพระราชกิจจาได้ ในกฎหมายฉบับที่2ครับ เป็นการปรับปรุงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับต้องเรียนว่าการสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความเข้มแข็งนะครับจะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ คนรุ่นใหม่นะครับและครอบครัวคนรุ่นใหม่นั้นคิดที่จะมีลูกมากขึ้นนะครับซึ่งกฎหมายนี้อยู่ในการ พิจารณาของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็แจ้งเวียนไปยังหน่วยงานหลายๆหน่วยงานขอความเห็นเพิ่มเติมอยู่นะครับ และกฎหมายฉบับสุดท้ายเป็นการพัฒนาแล้วก็แก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติส่งเสริมนะครับการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัวครับซึ่งในการนี้ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวของกระทรวงพม.ครับเราได้ให้ทางสถาบันวิจัยให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับดำเนินการศึกษาอยู่ว่าการที่จะสร้างโครงสร้างครอบครัวไทยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นหรือจะเป็น intergenerational house นะครับเหมือนอย่างที่เราเคยดูหนังเรื่องหลานม่าที่วันนี้กำลังกลายเป็น global phenomena นะครับกำลังส่งชิงรางวัลออสการ์อยู่นั้นเนี่ยจะทำอย่างไรให้สถาบันครอบครัวของไทยนั้นมีความอบอุ่นได้มากขึ้นและส่งเสริมเอื้อให้กับคนใน Gen Y Gen Z และในอนาคต Gen Alpha และ Beta นั้นอยากจะมีลูกแล้ว